ครับเดี๋ยวจะคุยประเด็นของ รุ้งนารายณ์นะครับประเด็นที่แฟนมวยให้ความสนใจนะครับเป็นนักมวยดังอีกคนหนึ่งของค่ายมวยเกียรติหมู่เก้านะครับ ก็คงจะทราบกันไปแล้วแหละนะครับมีข่าวออกมานะครับโด่งดังทั้งโซเชียลแล้วก็หน้าหนังสือเต็มไปหมด เลิกมวย
ครับ
ไปเป็นครูมวยที่สิงคโปร์
สิงคโปร์ครับ
เขาเขาก่อนหน้านั้นเขามาปรึกษาอะไรกับน้าบ้างไหมเขารู้สึกยังไงทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้น
ก็ช่วงโควิดนะครับทีนี้ก็พอดีทาง
คือหลักๆเนี่ยคือโควิดทำพิษเลย
ครับตั้งแต่ทำพิษเลยครับ
อืม
อืมทีนี้ก็เป็นช่วงโอกาส ที่ทางสิงคโปร์นั่นเขาต้องการเทรนเนอร์
ครับ
พอดีมีพนมรุ้งเล็กอยู่นั่นแล้วเขาก็เลยติดต่อมาก็ ถือว่าเป็น โอกาสดีของเด็ก
ครับเขา วันแรกที่เขามาคุยกับน้าใจ รุ้งนารายณ์เขาเขาพูดว่าอย่างไง
เขาก็พูดบอกว่าผม จะขอเลิกชกมวย
อืมแล้วนะ
ว่าจะนั่นแหละ
อ่า
เขาว่าจะขอไปเป็นครูมวยอยู่ที่สิงคโปร์
ครับ
ผมว่าเออถ้างั้นก็ตามใจแล้วแต่เองก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืมเขารุ่นเดียวกับซูเปอร์เล็กไหมอายุเท่ากันไหม
ครับรุ่นเดียวกันครับ
ยี่สิบหก
ครับ
อืมอืม
แต่เมื่อโอกาสมาถึงแล้วน้าก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่เอง
อืม
อืมเพื่ออนาคตของเอง
ครับ
อยู่ชกต่อไปเองก็หาคู่ลำบาก
ครับ
ตั้งแต่ร้อยสิบถึงร้อยสิบเจ็ดปอนด์สิบห้าปอนด์นี่
อืม
มันก็ลำบาก
ครับ
แล้วก็แทบจะมองไม่เห็นคู่ชกที่เหมาะสมเลยอย่างเงี้ย
ก็ต้องปล่อยเวทขึ้นไปหรือไม่ก็ต้องต่อน้ำหนักให้เขา
ครับก็ต้องปล่อยเวทขึ้นไป ครับ
อืม
แล้วก็มาเป็นช่วงโควิดด้วยทีนี้ค่าตัวก็จากแสน ลดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เหลือสี่หมื่นกว่าบาท
อืม อืม ทอดอืม
นี่ก็คิดว่าคงจะลำบาก
ลดไม่พอไม่ได้ต่อยอีกเพราะว่าจัดไม่ได้
ครับลดไม่พอไม่ได้ต่อยครับ
มวยจัดไม่ได้
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ รุ้งนารายณ์เนี่ยตัดสินใจเลิกมวย
ครับ
เขาคงคิดมาสักระยะแล้วนะใช่ไหมฮะ
ครับก็ต้องคิดแล้วครับ
ก็
ก็ยังเสียดายอยู่เพราะก็ยังเด็กอยู่
เออ ครับ
น่าจะเลิกตอนประมาณสักสามสิบอะไรนี่พอดีนะ
ครับ
อันนี้ยี่สิบหกปี
อืมอืมมันจังหวะโควิดด้วยแหละนะ
ครับมันเป็นจังหวะ
อืม
แล้วก็ค่าตัวบ้านเราก็รู้สึกว่าจะลำบากละ
เคยได้
ทุกศึกอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกไม่ไม่ได้ว่าแต่ศึกเรา
ครับ เคยได้สูงสุดเท่าไหร่นะลุงอะไร
ทุกศึก ได้สูงสุดก็หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
อื
ครับ
มแล้วตอน ไฟสุดท้ายอ่ะ
ไฟสุดท้ายโควิดอ่ะ
ครับ
โควิดมาก็ได้สี่หมื่นห้า
โอ้โหเหรอ
ครับ
ก็หักไปเยอะเลยอ่ะครึ่งครึ่งอ่ะนะ
ครับ <laughs> ครึ่ง
เกินครึ่งด้วย
เกินครึ่ง
นะครับแต่ว่า ก็มีรุ่นพี่ที่ไปอยู่นู่นอยู่มาแล้ว
ครับ
ก็คือพนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่เก้า
ครับ
พี่หน่อไปนานหรือยังครับ
ไปประมาณสองปีแล้วครับ
อืมเป็นไงได้ถามสารทุกข์สุขดิบการงงการเงินเป็นไงบ้างเขาเล่าให้ฟังไหม
การเงินครับก็เล่าให้ฟังทุกอย่างครับ ก็ได้มีเงินมาซื้อไร่ซื้อที่
เดือนหนึ่งถึงถึงแสนไหมครับนะ
แสนสอง
อืม
เดือนหนึ่งแสนสอง
ครับก็ได้เงินมาซื้อที่ด้วยที่บ้าน
ครับ
อืมถ้าคือถ้าเก็บได้ก็คือ ตั้งหลักได้เลย
ตั้งหลักได้เลยอยู่ได้ประมาณสักห้าปีนี้ก็สบายเลยครับ
ก็ ครับ อืมแต่ว่าประเด็นคือต้องต้องรู้จักเก็บรู้จักใช้
ครับต้องรู้จะเก็บรู้จักใช้ครับ
อืมเพราะว่าอยู่ที่สิงคโปร์ก็อย่างที่ทราบกันอย่างอะไรอะพวกอะไรมันมันก็จะสูงหน่อยพวกค่าครองชีพอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ ค่าครองชีพมันแพง
แพง
ครับ
นะครับก็มีหลายคนมี สาม เอ ก็อยู่นู่น
ครับ
ที่ที่เป็นนักมวยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะนนทชัยสิทโอ
ครับนนทชัย ครับ
อ่าก็อยู่นู่น นะครับเออพูด